สวัสดีครับ คลิปนี้เรากลับมาอัปเดตรายสินค้าในส่วนของกันพลาที่จะมีสินค้าออกใหม่ในช่วงเดือนมีนาคมนี้กันนะครับ เริ่มที่งานแรกครับกับ HG 1:144 Extreme Gundam Type Rios Eclipse Phase Extreme Gundam Type Rios เป็นกันดั้มที่มาจากเกม Mobile Suit Gundam Extreme ที่ตอนนี้จะมีลงให้เล่นกันในตู้เกม Arcade และ PS4 นะครับ Pilot ประจำเครื่องนี้ก็คือ Rios Unloy กันดั้มตัวนี้จะมีจุดเด่นอยู่ที่เกราะและอาวุธปืนขนาดใหญ่ มีต้นแบบในการสร้างมาจากวิงกันดั้มทำให้เราเห็นว่าลักษณะบางส่วนจะดูมีเอกลักษณ์ของวิงกันดั้มมาด้วยครับ ตัวสีที่ใช้จะเป็นโทนสีส้ม ตัดกับชิ้นงานพลาสติกใสสีส้มอ่อน ที่จะแทรกอยู่ในตัวเกราะส่วนต่างๆครับ ทั้งเกราะไหล่เกราะอกและเข่า โดยวัสดุนี้จะเพิ่มความสวยงามให้กับกันพลามากขึ้น อาวุธประจำตัวของ Extreme Gundam จะเป็นปืนคู่ Variable Cyclo Rifle ที่เราสามารถนำปืนมาประกบท่ายิงในลักษณะเดียวกับวิงกันดั้มได้เลย และที่เด่นอีกอย่างคือปืน cannon ที่ติดอยู่ตรงส่วนไหล่ด้านหลัง ในตอนแรกจะอยู่ในลักษณะพับประกบไว้ มีลูกเล่นในการนำมาต่อเพื่อเป็นปืนขนาดใหญ่ได้ กันพลาตัวนี้จะเน้นไปทางอาวุธโจมตีระยะไกลเป็นส่วนใหญ่นะครับสำหรับอุปกรณ์เสริมที่มีมาให้จะเป็น Variable Cyclo Rifle Blaster Cannon Eclipse Cluster Carnage Striker Beam Rifle Shield และมีตัว Display Base มาให้ด้วยครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,970 เยนครับ งานชิ้นที่ 2 ครับกับ HG 1:144 RX 78-5 Gundam Unit 5 นะครับ ตัว Gundam Unit 5 จะเป็นกันดั้มในจักรวาล UC จาก Side Story ภาค Mobile Suit Gundam Guidance Space at the End of the Flat จะเป็นเรื่องราวของลูกเรือเปกัสซัสที่ได้รับมอบหมายให้ทำการสกัดกั้นเส้นทางเสบียงของฝ่ายซีออน โดยจะได้รับกันดั้มมา 2 เครื่องครับ คือ Gundam Unit 4 และ Gundam Unit 5 ตัว Gundam Unit 5 จะเป็นตัวที่ถูกปรับปรุงมาจาก Gundam RX 78-2 นะครับ ให้สามารถใช้งานในอวกาศได้ดียิ่งขึ้น โทนสีที่ใช้จะเป็นโทนสีแดงตัดกับสีเทา หน้าตาจะยังคงรูปแบบของ RX 78-2 ไว้ แต่ทำให้ดูบึกบึนมากยิ่งขึ้น ทาง booster ด้านหลังจะสามารถเก็บ beam saber ทั้งสองเล่มไว้ได้ อาวุธหลักจะเป็นตัวปืน Gatling ขนาดใหญ่ ที่จะมีตัว magazine เก็บลูกกระสุนถูกติดตั้งทางเอวด้านหลัง และจะลากสายพานกระสุนไปติดตั้งที่ตัวปืนทำให้สามารถยิงต่อเนื่องได้ครับ ตัวสายพานกระสุนจะถูกทำจากวัสดุชนิดอ่อน เพื่อความยืดหยุ่นในการจัดท่ากันพลาสำหรับอุปกรณ์เสริมตัวนี้จะมีตัวปืน Giant Gatling Hyper Beam Rifle Shield และ Beam Saber นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 2,475 เยนครับ งานชิ้นที่ 3 MG 1:100 Gundam F90 Unit 2 ตัวนี้จะเป็น mobile suit ตัว prototype ของ Gundam F90 ในรุ่นที่ 2 ครับ จาก Formula Project เป็นกันดั้มที่มีดีไซน์รูปลักษณ์ดูคล่องตัว และมีขนาดที่ไม่ใหญ่มาก โดยมีโทนสีเป็นสีม่วงแทบจะทั้งตัวตัดกับสีขาวในลักษณะของ two-tone อาวุธที่ใช้จะเป็นตัว beam rifle ไซส์มาตรฐาน กับตัว shield ที่มีขนาดกำลังพอดีติดตั้งทางแขนด้านซ้าย ส่วนจุดเด่นของตัว F90 Unit 2 คือการที่เราสามารถติดตั้งตัว Mission Pack ได้ครับ ซึ่งจะเป็นอาวุธและชุดเกราะเสริมหลากหลายรูปแบบเข้าไปที่ตัวกันพลาได้สำหรับการใช้งานภารกิจที่แตกต่างกัน แต่ตัว Mission Pack จะไม่ได้มาพร้อมกับตัวกันพลานะครับ ต้องซื้อแยกอีกต่างหาก อุปกรณ์เสริมของเซตนี้จะมีตัว beam rifle shield และ beam saber decal ที่มีมาให้จะเป็นตัว decal น้ำนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 4,400 เยน งานชิ้นที่ 4 กับ PG Unleashed 1:60 RX 78-2 Gundam Clear Color Body ตัวนี้จะเป็นชุดแต่งเสริมสำหรับเจ้าตัว RX 78-2 Perfect Grade Unleashed นะครับ จะเป็นในส่วนของชุดเกราะภายนอกทั้งหมด โล่และ beam saber ที่ใช้ก็จะเป็นวัสดุแบบ Clear Color ทั้งหมดครับ สีหลักจะยึดตามตัวต้นแบบทั้งสีขาว แดง น้ำเงิน และเหลือง ในส่วนของมือและ beam rifle จะใช้เป็นเนื้อวัสดุแบบใสสีดำแทน เมื่อเราทำการติดตั้งชุดเกราะทั้งหมดแล้ว จะทำให้เราเห็นโครงสร้างกลไกต่างๆของ RX 78-2 ได้อย่างชัดเจนครับ และลูกเล่นการเปิดไฟ RGB ที่ดวงตาทั้งสองข้าง จะทำให้เกิดประกายแสงสะท้อนที่ดูสวยงามแปลกตามากยิ่งขึ้นครับ ส่วนเสริมจะเป็นตัว decal น้ำที่จะเป็นเซตเดียวกับตัว PG Unleashed มาให้ด้วย เอาไว้ตกแต่งเสริมได้เลยครับสำหรับราคาตัวชุดเสริมนี้จะอยู่ที่ 4,950 เยนครับ งานชิ้นที่ 5 กับ HG 1:144 RX 78-3 G3 Gundam Beyond Global RX 78-3 G3 Gundam จะเป็นกันพลาที่ผลิตมาเพื่อฉลองครบรอบ 40 ปีกันพลานะครับ ซึ่งผู้ที่ออกแบบตัวกันพลานี้คือคุณคุนิโอะ โอคาวาระ เป็นผู้ที่มีความสำคัญในอุตสาหกรรมอนิเมะของญี่ปุ่นอย่างมากครับ ในด้านการดีไซน์เครื่องจักรกลต่างๆ ให้กับทั้งแฟรนไชส์ของกันดั้มและซูเปอร์โรบอทมาแล้วมากมาย ส่วนกันพลาตัวนี้จะใช้เป็นสีม่วงโทนพาสเทลครับ ไล่โทนเข้มอ่อนตัดสลับกันทำให้ดูสบายตา มีการปรับปรุงในส่วนของข้อต่อต่างๆ ที่ทำให้การเคลื่อนไหวคอ เอว ข้อมือ และบริเวณขาได้มากยิ่งขึ้น ทำให้มีความคล่องตัวมากกว่าตัว HG ทั่วไปนะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 2,420 เยนงานชิ้นที่ 6 กับ HG 1:144 Gundam Base Limited RX 78-2 Gundam กันพลาฉลองครบรอบ 40 ปีที่ออกแบบโดยคุณคุนิโอะ โอคาวาระอีกหนึ่งตัวนะครับ Gundam Base Limited RX 78-2 จะมาในโทนสีน้ำเงินตัดขาว และจะมีตัว marking ของ Gundam Base แบบ original มาให้ด้วย ในด้านโครงสร้างการเคลื่อนไหวของกันพลาจะลักษณะเดียวกับตัว HG 1:144 RX 78-3 G3 ครับ ลักษณะเด่นจะมีโล่ขนาดใหญ่สีน้ำเงินที่ติดคำว่า Gundam Base ไว้ด้วย อุปกรณ์เสริมจะมีตัว beam rifle beam saber และ shield ครับ ราคาอยู่ที่ 2,420 เยน งานชิ้นที่ 7 กับ MG 1:100 Gundam Barbatos เวอร์ชัน Titanium Finish ครับ Gundam Barbatos จะมาจากซีรีส์ Iron Blood Orphans นะครับ ที่งาน MG รอบนี้จะเพิ่มความหรูหราด้วยผิวกรอบแบบไทเทเนียมทั้งหมดครับ ทำให้มีสีเงางามโดยมีความเป็นโลหะมากขึ้น ด้านตัวเฟรมด้านในจะถูกออกแบบให้มีความละเอียดที่ดีขึ้นกว่าเดิม ตัวกระบอกลูกสูบในส่วนต่างๆ จะถูกชุบด้วยสีเงิน ด้านบนจะมีเพลาติดตั้งไว้ ช่วยให้กระบอกลูกสูบกับตัวชุดเกราะทำงานร่วมกัน ด้านตัวเข่าจะมีการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับกระบอกลูกสูบทางด้านหลัง ทำให้การเคลื่อนไหวทั้งหมดดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้น เป็นกันพลาเกรด MG ที่ทำออกมาได้ดูพรีเมียมมากเลยครับ ในส่วนของอุปกรณ์เสริมที่มีมาให้จะเป็นตัวแมส ดาบยาว และตัวปืนไรเฟิลที่ลำกล้องสามารถพับเก็บได้ตามต้องการอีกด้วยครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 9,900 เยน มาที่งานชิ้นที่ 8 ครับ กับ RG 1:144 Crossbone Gundam X1 Titanium Finish เป็นงานที่ถูกอัปเกรดมาจาก RG Crossbone Gundam ในเวอร์ชันปกติ ให้มีเกราะเป็นแบบไทเทเนียมทั้งหมด ตัวสีสันจะคุมโทนไปทางน้ำเงินตัดกับขาว โดยมีสีเหลืองทองเสริมในส่วนต่างๆ ทางด้านบนหัวจะมีเอกลักษณ์ประจำเป็นหัวกะโหลกประดับไว้อยู่ครับ โดยการออกแบบ Crossbone Gundam นั้นจะให้ความรู้สึกในธีมของสลัดอวกาศนะครับ ด้านอาวุธก็จะมีรูปลักษณ์ที่แปลกแหวกแนวไม่เหมือนกับที่เราเคยเห็นในกันพลาทั่วไป ใน RG ตัวนี้จะมีผ้าคลุมมาให้ด้วยครับ เมื่อทำการติดตั้งผ้าคลุมแล้วจะปกปิดในส่วนต่างๆแทบจะทั้งตัว อีกทั้งตัวผ้าคลุมเองยังสามารถขยับเคลื่อนไหวได้บางส่วนด้วยครับ ด้านข้อต่อก็จะมีความละเอียดสูงครับในระดับใกล้เคียงกับตัว Master Grade เลย แต่ในการประกอบตัวนี้ต้องระวังสักหน่อยนะครับ เนื่องจากตัว part จะมีชิ้นเล็กมาก ในส่วนของอุปกรณ์เสริมตัวนี้จะมีตัว Zen Buster Heat Dagger Beam Saber Beam Shield และตัว Core Fighter มาให้ด้วยนะครับ ราคาจะอยู่ที่ 6,050 เยน เป็นกันพลาเกรด RG ที่ราคาสูงพอสมควรเลยครับ งานชิ้นที่ 9 ครับกับ MG 1:100 Gundam Base Limited Zaku Warrior Live Concert Version งาน Limited จาก Gundam Base จากซีรีส์เรื่อง Mobile Suit Gundam Seed Destiny จะเป็นซาคุในเวอร์ชัน Live Concert ของลัคคลายครับ นางเอกประจำเรื่องนี้นั่นเอง โดยปกติเรามักจะเห็นตัวซาคุในรูปลักษณ์ที่ดูดุดัน แต่กับตัวนี้ถือว่าพลิก character เลยครับ ด้วยการใช้โทนสีชมพูสดใส พร้อมกับมี decal น่ารักน่ารักอย่างรูปหัวใจ และคำว่า Love ติดอยู่ตรงหน้าอกครับ ในส่วนของตัวโล่จะมีตัว decal น้ำที่จะสกรีนชื่อคอนเสิร์ตของลัคคลายติดไว้ด้วยครับ ในส่วนของท่อที่ติดบริเวณเอวและขาจะใช้วัสดุเป็นแบบเรซินอ่อน เพื่อให้มีความยืดหยุ่นในการเคลื่อนไหวตัวกันพลา อุปกรณ์เสริมจะมีตัว fig ของลัคคลายมาให้ด้วยครับ จะเป็น fig ขนาดเล็กที่เพื่อนๆจะต้องนำไป paint สีกันอีกทีสำหรับราคาตัวนี้จะอยู่ที่ 4,180 เยนครับ ในคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ และเพื่อนๆก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ เราพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ